ยมันแตกนอกจากโหดปังก็ให้870โอ้โหปังอีก650ลบโอ้โหสวยจัดช็อตนี้คูณแปะไปได้18,000ละ เกม Lucky Neko นะเกมแมวนรกของค่าย pg สล็อตมากระทุน 2,000 มากระทุน 2,000 นะ รายจ่ายมันไม่สวยนะเอ้ยไม่ใช่รายจ่ายไม่สวย แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันต้องก่อนนะมา step เดิมนะ10หมุน auto turbo ลองเชิงกันก่อน โอ้ย จัดลูก ไอ้ที่มาถึงก็แตกปังเขาให้100 1,000นะ ไม่ใช่100 1,000เลยเพื่อนมาอีกดิ ยังไม่หยุดนะ โอ้ ยี่กูอึ้งแมวมาแบบนี้เปิดแรกแมวจ่ายไปที่ 1,500 น้ำเป็ดเปิดแรกจะเป็นไปได้จังได เอ้า มาดิไอ้เปิด2เข้า scatter เปิดแรก 1,500 bet 10เอาแล้ววันนี้กูดูทรงแล้วแมว bug ไอ้วันนี้แมว bug ไอ้เหี้ยมา แมว bug มา2คูณ2คูณ4คูณ6เก็บไว้ในใจก่อน คูณ8คูณ10คูณ12คูณ14คูณ16คูณ18คูณ20คูณ22คูณ24ปังเอาให้มาดิไอ้เหี้ยแมว bug แมว bug จริง ไอ้เหี้ยเปิดแรก 1,500 เปิด2เข้า scatter ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ ปึ้งเคมาแถว2สวย อย่ากูอึ้งอยู่ แล้วยังไง แล้วยังไงเสีย แล้วยังไงเสียมา อีกนิด แต่ว่าคูณ10เอง คูณไม่เยอะแค่ สวย โอ้โห อุ้ย นี่ใช่600ยังไงดี ยังไงดีแบบนี้แมวบัก เพิ่ม bet เลยไหม เพิ่ม bet เลยไหมซื้อเลยไหมซื้อไม่มันไม่จ่ายเมื่อกี้นี้ไม่จ่ายมาเพิ่ม bet เลย bet 50เลยดีกว่ามา ไป แมวบักเออเรียบร้อยแมวหลอก อย่าเพิ่ม bet ปั๊บเรียบร้อย เรียบร้อยลงเรื่องจริงเลยแบบนี้ ไอ้เหี้ยหลอกมาให้ดีใจแล้วก็จากไปให้มีน้ำตา เน็ตเค เธอมาหาผมด้วยความเหงาแล้วเธอก็ไปหาเขาด้วยเพราะความรักอะ ยี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เอาหน่อยเอาดีมัน420สวยอยู่ มาอีกนิดนึงเอมาแถว3สวยมีวายซูชิซูชิแถว2สวยไปจอดนี้มาตี 7,200นะ bet 50มาตีมาตี มาตี นี่มาตีไม่ใช่มาลายในบรรดากัดก้านะมาตีมาตีไม่ใช่มาสิ มาตี เอาเรื่อง bet 50แมวบักว่าวันนี้ เยี่ยแมวบักจ่าย bet 50จ่ายมา7,000แมวบัก สวย สวยเพื่อน10มาสวยเพื่อน โอ้ยชูย โอ้ยเป็น50เข้าฟรี4ตัว มันก็ต้อง4ตัวอยู่แล้วเพื่อน เจแมวมัน4ตัวมันไม่เข้าไงเพื่อน3ตัวมันไม่เข้าไงเอ้ย <coughs> ปึ๊บปึ๊บ ไอ้กูเหนื่อย ไอ้คูณ4คูณ6 390ไอ้5หมุน ยี่จ่ายน้อยจังวะคูณ12คูณ10ยี่จ่ายน้อยจัด ปับปับปับโอ้300 420มีเคไหมมีเจไหมแถว2เคแถวแรกไม่มาสักตัว สักตัวเลยเพื่อน นี่มันเป็น50นะเพื่อนขอสัก3,000ได้ปะ3,000กำลังดูดีนะไม่แย่นะ3,000เอ้ยมีเจไหมโอ้เจเลยไปแถวนู้นบ้าโอ้โหสุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุด เฮีย ในไม่จ่าย สาเข้า bet 50เอ้ยโอ้ยมันแตกนอกอย่างโหดปังก็ให้870โอ้โหปังอีก650ลบโอ้ยสวยจัดช็อตนี้คูณแปะไปได้10,800อ๋อแมวบักแมวบัก เฮ้แมวบัก bet ร้อยไปที bet ร้อยไปที bet ร้อยไปที แมวบักสวยงามแมวบักคูณสองมาที่4,000 5,000โอ้โหไอ้อะไรกัน scatter มายังไงมาไหมสองตัวสองโตอีกหนึ่งโตสีแดงมา เป็นร้อย เอ๊ะ เฮียบัก แตกนอกมา5,800แล้วเข้า scatter พอนะ bet 100นะเพี้ยน bet 100นะเพี้ยนไป ไอ้เหี้ยไม่เกิดกูวันนี้กูจะเกิดวันไหนอะ ไอพี่ได้เกิดได้เฉิดได้ฉายนะครับน้อง เฉียบขาดและเฉียบคม อะไรครับนี่ โอ้โหแต่ไม่ค่อยจ่ายว่ะยัดลูกคูณ10ปัง300คูณเจคูณเจคูณ10 10 Q K คุย ไม่ใช่ไม่มาสักตก ยี่จ่ายนะอย่างโหดจ่ายนอกอย่างโหด เฮีย โอ้โห bet ร้อย ซ้ำเนี่ยนะ จ่ายกูซ้ำเนี่ยนะโอ้โห พอดีกว่า โอเค